พามาเก็บของแซ่บแล้วพี่น้องจ้า นี่เขาเริ่มบานแล้วจ้ะ ผักกุม เขาเริ่มบานแล้ว แซ่บอีดีเด้อพี่น้องจ๋าเนี่ย เผ็ดกินหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง เขาบานเต็มที่แล้วจ้ะ เอาไป ผัดใส่ขัวใส่ไข่แกงส้มลวกซื่อๆก็แซ่บเด้อจ้ะ ช่วงนี้ เยอะมากเลยพี่น้องผักกุ่ม ผัก เมเปิ้ล อยู่เยอรมันช่วงนี้ ไปไสก็พ้อพี่น้องจ้าหลายคัก บางต้นก็สูง เก็บบ่ถึง อันนี้พอเก็บได้อยู่จ้ะ นี่ เห็นบ่จ้าพี่น้องผักกุ่มเรา เก็บแต่เก็บ ได้สิเก็บได้ ลืมเปิด ว้าว วันนี้เราได้ดอกกุ่มเยอะพี่น้อง มันบานเยอะแล้ว เขามีประโยชน์ เยอะ สวยงาม ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ชัวร์ วันนี้เราเก็บผักกุ่มฝรั่งได้เยอะเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้ มันเริ่มบานแล้วจ้ะ จ้ะ โอ้ อืม ของแซ่บพี่น้อง พี่น้องจ๋า พาฮู้จักอีกผักอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ผักชีล้อมพี่น้องจ๋า นี่ ผักอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องจ๋า เต็มเลยจ้ะ ต้องเก็บตอนอ่อนๆเลยจ้ะ เก็บอ่อนๆประมาณนี้จ้ะ เราก็เก็บจากไกลจากทางจักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่า คนอยู่นี่หมามันหลายนะพี่น้อง เราต้องเก็บจาก ไกลทางจักหน่อย ถ้าสิเก็บกินนะพี่น้องจ๋า นี่คือแต่ผักชีล้อมกำลังขึ้นเลยจ้ะ เก็บอ่อนๆแบบนี้ ลักษณะของเขา จ้ะ ทางเยอรมันนี่หลายค่ะพี่น้อง แต่กะ หาเก็บหม่องที่ ไกลๆจากคนย่างจักหน่อยจ้ะ จ้ะ ผักอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องที่กินได้นะที่มีมาแนะนำให้ฮู้นะพี่น้องจ้า ผักชีล้อม มา เก็บตอนอ่อนๆแบบนี้จ้า แก่แล้วอย่า เก็บกินได้จ้ะ ฝรั่งยังกินได้พี่น้องผัก เอาเฮ็ดเป็นสลัดกินดิบก็ได้จ้ะ หลังจากฝนตก ทั้งวันพี่น้อง ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นจ้ะ ลักษณะผักชีล้อมเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มันสิมี ก้านออกมาสามแฉกหนึ่งสองสามสามแฉกแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ คือผักชีล้อม คนไทยตั้งนะพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะลวกก็แซ่บจ้ะกินสลัดก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ